เมรี ฉุนถูกถามถึง แอมมี่ เตรียมจะสาปกลับดันเจอเรื่องพีกกว่า เมรีคัมภีร์ ฉุนถูกถามถึง แอมมี่ แฟนเก่าเตรียมจะสาปกลับดันเจอเรื่องพีกกว่า ทำเอาคุณแม่ลูกหนึ่งอย่าง เมรีคัมภีร์ ลูกสาวคนเล็กของ ปูพงษ์สิทธิ์ เกิดอาการฉุนปนหัวร้อนขึ้นมาไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่ถูกถามถึงนักร้องหนุ่ม แอมมี่ เดอะบอททอมบลู แฟนเก่าที่จบความสัมพันธ์กันไปไม่ดีนัก โดยล่าสุด วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวเมรีก็ได้โพสต์ข้อความระบายผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่า มาส่งพัสดุที่โลตัสเดินเดินอยู่มีเสียงสัมภเวสีแถวนั้นลอยมาว่า อมไม่มาด้วยหรออ นี่คือหันไปพร้อมจะสาบแม่งแบบไม่สนหน้าไหนแล้ว แต่พอหันไปปุ๊บปั๊บเมียแม่งเอาศอกตีปากมันแบบศอกจริงๆทีเดียวอีผัวเลือดกลบปากนี่พูดไม่ออกแล้วหันหลังกลับขึ้นรถ ก่อนขึ้นได้ยินเสียงเมียแว่วๆว่า มึงไปขอโทษเขาเลยนะ ฉันรีบสตาร์ทรถออกเลยจ้า คือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกยังไงเลย ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมกันนี้สาวเมรีก็ยังได้เผยผ่านคอมเมนต์อีกว่า ปรึกษาแม่ว่าเป็นแม่จะขึ้นรถเหมือนเมย์ไหมหรือจะรอคำขอโทษ หรือจะซ้ำเติมมันต่อแบบ สมควรแล้วมึงอ่ะ แม่บอกขึ้นรถดิ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อเรื่องราวดังกล่าวกันอย่างคับคั่งเมรีคัมภีร์สาวสวยเก่งทายาทศิลปินเพลงเพื่อชีวิตคนดัง ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ เกิดวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีเรียนจบจากคณะ นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญมีพี่สาวแม่เดียวกันหนึ่งคนคือมาคัมภีร์วัย สามสิบเอ็ด ปี และมีพี่น้องต่างมารดาสามคนคือแพรพลอย และเมรีมีความสามารถทางด้านดนตรีมาตั้งแต่เด็ก โดยเริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่อนุบาลเพราะพ่อบังคับให้ลูกทุกคนเรียน ตอนป ศูนย์จุดหนึ่ง เมขอพ่อเล่นกีตาร์ตอนแรกก็ไม่ได้เลือกว่าจะเล่นแนวไหน แต่พ่อแนะนำให้เล่นแนวคลาสสิก ซึ่งเมและมาพี่สาวต่างก็มีความสามารถในการเล่นเครื่องดนตรีคลาสสิกทั้งคู่ และสานต่อทางด้านดนตรีตามรอยคุณพ่อเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เรียกว่าเป็นครอบครัวนักดนตรีตัวจริง นอกจากนี้เมรียังมีความสามารถในด้านศิลปะการวาดภาพอีกด้วย โดยเธอเป็นคนออกแบบ สินค้าที่เป็นภาพของคุณพ่อเช่นเสื้อยืดกระเป๋าผ้าโพกหมวกและอื่นๆให้แฟนเพลงคัมภีร์ได้สะสมกันอีกด้วย